โอ้โหตาม อืม โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยโดนแล้ว ฮะ
ไม่โดนไม่โดน
ใหญ่ด้วยพี่
แต่มันตั้งใจมาก
ครับ
จำเลยเอาเลย ตัวดำปีเลย ไม่ต้องตามมาใกล้นะ ใหญ่จริง
ใหญ่ แน่นหรือกัดเนี่ยใหญ่
อืม เฮ้ยอยู่อีกซ้ำอีกย้ำอีกย้ำอีกอีกอีกมันวิ่งตามมาอีกโอเค มันโดนอะไรเข้าไปมันขึ้นมาดูสิ
อืม
สวิงสวิงแป๊บหนึ่ง
อืม ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นเลย
เล่นกันก่อน ปลาช่อนเหรอ
ดิ้น
ชะโด
โอ้โห
หรือมันกินอะไรเข้าไป โอเค เรียบร้อย <laughs> มาแล้ว ก็กัดอยู่หลายทีนะครับเนี่ย
กัดเยอะพี่ ไม่ใหญ่สองโล
โอเค ถือว่ายังได้ตัว
ใช่ ใหญ่ๆไม่ได้เลย
พี่บอก โอเคกล้องยังทำงานอยู่ เดี๋ยวโชว์ป้ายโชว์ป้ายผมดูหน่อยครับมันกินอะไรเข้าไป สีสันสวยงามเหลือเกินทะลุครับ นี่เลยครับ ครั้งแรกของผมครับกับการลงเรือ มากับพี่แดงสายงัดครับ นักล่าแห่งเมืองชามครับ ซัด Black Mamba Fishing Easy ครับ
โอ้ยดินดิน
ไซส์ประมาณสัก สองประมาณสองโลครับ
สองโลครับ
กับ Black Mamba ไล่ล่าข้ามมันครับ Fishing Easy ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองตีดูต่อครับ
ครับ
ของผมยังไม่มาเลยครับ
น่าตัววิ่งออกมาเลยนะต้มกระทุงมาเลย
อืม นี่
ดูแล้ว
นี่ไง
นี่ไงบอกแล้วมันต้องมีตัว
โอ้โห ขออีกทีนึง
ต้องมีตัวตาม
มาออกมานี่
ต้องมีตัว
โอ้โห
เดี๋ยว ดี๋ยวช้อนให้ช้อนให้เล่นไปพี่เล่นไปช้อนให้เอาไปกลาง
อ่า โอ้โห
ไปสวยไปสวย
กล้องกล้อง
มา
โอ้โห แรงดีมากครับ เสร็จ Black Mamba จะขึ้นมาจากน้ำเลยโอ้โห โอ้โห หมดหรือยัง กูเนี่ย <laughs> เต็มคำครับ
ห่างห่างพี่ไฟหัวไปเออหันห่างหันห่างออกมา
มานี่
ย้อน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 พี่ย้อนย้อนสายย้อนสายตั้งขัน ย้อนย้อน เอ้าเอ้าโดดเติมอีกเออสวย
โอเค เรียบร้อยครับ มาแล้วโอ้
สองโลกว่า
ไซส์นี้โอเคครับ
สองโล
ต้องโอเคแล้วครับเพราะว่าแต้มแรกของผมครับ <laughs> กับการลงเรือครั้งแรกครับ ต้องขอบคุณพี่แดงสายงัดด้วยครับ ที่พามาเปิดประสบการณ์ใหม่ครับ สักครู่นะครับ ตามมากัดใกล้ๆเรือเลยครับตกใจด้วยครับ บริเวณด้านนี้ครับ เรามาดูปลานะครับ อืม
สองโลกว่าครับสองโลกว่า ระวังนะพี่
อาจจะย้อนแสง
ย้อนนะ ย้อนแน่แหละ
โอเค
ไม่น่าย้อน
นี่ครับโอ้โห สองปลายๆครับ กับ Black Mamba ครับ โอ้โหกัดยับเลย ย้ำไปสองสามทีเหมือนกันครับโกไม่ทะลุครับ นี่มันกัดเต็มครับ Black Mamba ไล่ล่าข้ามมันครับจาก Fishing Easy ครับตัวเบ็ด หก โอ ครับน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมครับตีไกลๆเลยครับ